เลิกงามยามดีตอนแรกกะจะไลฟ์สัก บ่ายโมงครึ่ง คิดว่าไหนๆเราเตรียมเสร็จแล้วอ่ะเราก็ทำซะเลยละกัน จะได้ไม่ต้องมานั่ง รอกันนะคะ ก็สวัสดีกันสวัสดีทุกท่านค่ะ พี่ๆน้องๆชาวดีก้อยด้วยกัน นะคะ กลับมาอีกครั้งนะคะกับ ดีก้อย Skill Development 2022 ปีนี้เราจัดเป็นปีที่ 5 แล้วนะคะ ก็สนุกสนานกันแล้วก็ 4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็แต่ละท่านก็เลี้ยงปลากันได้สวยขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ breeder ก็เวลาเขาตัดสินมาโหเห็นเวลาเขาชี้ให้เราเห็นเลยว่าปลาตัวนี้จะควรได้รางวัลเนี่ยแบบ มัน อึ้งอ่ะไม่น่าเชื่อว่าเขาดูแค่รูปเขายังสามารถ ตัดสินให้เราได้ดีขนาดนั้นนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปถึงตรงนั้น อยากโชว์ปลาก่อนนะคะ ปลาเนี่ย ปลาครั้งนี้เนี่ยปีนี้เนี่ยเราใช้โชว่าไดนิชินะคะ เป็นโตไซจากไดนิชิ เราคัดจาก 500 ตัว เหลือแค่ 70 ตัว แล้ว 70 ตัวเนี่ยเราก็ไปเลี้ยงขุน ให้อีก 1 เดือนนะคะ เพื่อที่ จะให้มั่นใจว่าเลือกตัวที่สวยจริงๆ หลังจาก 1 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราก็คัดออกมาเหลือได้แค่ 28 ตัวเท่านั้นที่เอามาเล่นกิจกรรมวันนี้นะคะนั้น วันนี้ปลาที่เอามาเล่นกิจกรรมวันนี้เป็นคลีนเป็นหัวเลย ความตั้งใจของกิจกรรมที่ในคงจัดมาอย่างต่อเนื่อง 5 ปีเนี่ยจริงๆความตั้งใจแรกก็คือต้องการจะตอบแทนลูกค้านะคะ ให้ลูกค้าเนี่ยของชาวถูกแล้วดีต้องดีก้อยเนี่ยได้ปลาดีๆกลับไปเลี้ยงนะคะ แล้วก็มีรางวัลติดไม้ติดมือไปสนุกสนานเฮฮากันนะคะ อีกอันหนึ่งที่ตั้งใจก็คืออยากให้เรามีความเชื่อว่าปลาทุกตัวเนี่ยมีศักยภาพหมด ขึ้นอยู่กับว่าเราจะสามารถดึงศักยภาพของปลาตัวนั้นออกมาให้โดดเด่นได้แค่ไหนนะคะงั้นกิจกรรมอันนี้ก็จะเป็นตัวที่จะช่วยกระตุ้นส่งเสริมให้เราสนุกสนานกับการเลี้ยงปลามากขึ้น ไม่อย่างนั้นเนี่ยโอ้เรา ถ้าเราต้องแบบ เสียเงินแพงๆเพื่อจะซื้อปลาที่สวยเลยนะตอนนั้นเนี่ยก็มันก็ทำได้นะเพียงแต่ว่า ความสนุกหรือความฟินว่ามันเกิดจากฝีมือเราอาจจะไม่เกิดจากตรงนั้นนะคะนั้น กิจกรรมของดีก้อยก็เลยจะเน้นเรื่องของการที่เอาปลาของเรานี่แหละ แล้วเราพบเยอะมากที่ ลูกค้านำปลาของเราที่ซื้อไปประมูลไปในราคาที่เบาๆ 2-3 เดือนกลับมาเนี่ยถ่ายรูปกลับมาโชว์เราเนี่ยโอ้โหแบบ สวยขึ้นผิดหูผิดตาเหมือนปลาคนละตัวเลยอ่ะสวยมาก นั้นตรงจุดตรงนั้นเนี่ยค่ะก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราเนี่ยทำสร้างกิจกรรมตัวนี้ขึ้นมา เพื่อให้ลูกค้าได้สนุกกันแล้วก็ตอบแทนลูกค้าด้วยค่ะอ่ะน้องเบนเรามาดูปลาก่อน 28 ตัวที่คัด มีตัวไหนบ้างนะคะนี่ เดี๋ยวตอนที่จับฉลากเราจะได้เห็นตัวจริงด้วยนะ อันนี้ให้ดูใบ cer ไปก่อน ปกติเนี่ยตอนทำกิจกรรมเนี่ย ที่ผ่านๆมาเนี่ยเราไม่ได้ condition ให้เลยนะคะก็ เลือกแล้วก็ดูแล้วก็ส่งเล่นกิจกรรมเลยปีนี้เนี่ยตั้งใจมากเลยแบบ condition ให้ก่อนเลยแล้วก็เลือกแต่แบบเด็ดๆเน้นๆทั้งนั้น ทุกท่านที่ได้ปลาไปจะได้แบบมีความสุขที่ได้เลี้ยงปลาของตัวเอง โอเคครบนะ อันนี้ กิจกรรมของเรานะคะอย่างที่บอกคือเราเลือกปลามาแค่28ตัวนะคะแล้วก็เนื่องจากช่วงเวลาของการโปรโมทกิจกรรมสั้นมากก็เลยมีท่านที่ลงทะเบียนร่วมกิจกรรมของเรามาแค่20ท่านนะคะแต่ก็โอเคแหละมากน้อยไม่สำคัญเราต้องการจะทำกิจกรรม ให้สมาชิกได้สนุกกันนะคะเพราะฉะนั้น20ท่านยิ่งสบายใหญ่เลย ของรางวัล ที่เตรียมไว้เนี่ยก็มีโอกาสลุ้นได้มากขึ้นนะคะ วิธีการของเราก็คือ เรามีปลาอยู่28ตัวใช่ไหม ยังมี ฉลากอยู่28ใบเป็นเบอร์ของปลาทุกตัวที่อยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็ อันนี้จะเป็น ฉลากของ ท่านที่ร่วมกิจกรรมมา20ท่านอยู่ในนี้ค่ะ งั้นเทลงไปในนี้เลยนะ วิธีการก็คือ เดี๋ยวเราจะจับฉลาก เบอร์ปลากับจับฉลาก ชื่อของท่านมาชนกันนะคะแล้วก็จะได้รู้ว่า ท่านไหนเนี่ยได้กิจกรรมได้ปลาตัวไหนไปนะคะก่อนที่เราจะจับฉลากว่าใครได้ปลาตัวไหนเนี่ยอยากจะคุยเรื่องรางวัลนิดนึงเนาะ เพราะว่าสปอนเซอร์ของเราเนี่ยจัดเต็มมากๆเราได้สปอนเซอร์ มาสปอนเซอร์หลักของเรานี่ก็คือ Plus Value นะคะซึ่งทำอาหารปลาตัวพรีเมียมก็คือมิกาตะ มิกาตะตัวนี้เนี่ยเป็น มีสองแบบคือมี color คืออาซายาก้า กับมิกาตะชิโร่ที่เป็นเร่งโต แบรนด์มิกาตะเนี่ยเขาทำอาหารปลาที่มีโปรตีน 45% เลย นะเพราะฉะนั้นตัวเร่งสีของมิกาตะที่มีโปรตีน 45% เนี่ย แถมยังมีอาซายาก้า มีตัว astaxanthin มีทั้งสไปรูลิน่า ซึ่งจัดเต็มมากๆนะคะตัวนี้จะได้ทั้งสีได้ทั้งล่ำด้วยได้ผิวด้วยซึ่งเดี๋ยวจะเห็นเลยว่าแบบเราทดลองแล้วก่อนที่จะมาเล่นกิจกรรมเนี่ย70ตัวที่ได้มาเนี่ยเลี้ยงเดือนหนึ่งกลับมาเนี่ยผิวดีขึ้นเยอะนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือ ชิโร่ชิโร่นี่เป็น wheat germ นะคะคือได้ทั้งล่ำได้ทั้งขาวด้วย โปรตีน 45% เหมือนกันนะใครที่อยากเร่งปลาให้สวยๆผิวสวยๆขาวด้วยโตด้วยแนะนำตัวชิโร่ตัวนี้เลยนะคะแล้วก็มันก็ชื่อบอกเลยค่ะว่ามันเหมาะกับชิโร่เลยเนาะ ของพลัสเวลูก็จะมี แบรนด์น้องอีกตัวหนึ่งที่ เป็นที่รู้จักกันดีนะคะก็คือคันโช ตัวคันโชเนี่ยก็เป็นอาหารปลาเร่งสีนะคะโปรตีนน่าจะประมาณ 38% แล้วก็มีสไปรูลิน่า 6% อันนี้ไม่มี astaxanthin นะคะมีเป็นสไปรูลิน่าอย่างเดียวราคาเบาๆค่ะสำหรับท่านที่ต้องการอาหารปลา เอาไปเลี้ยงเล่นๆนะคะ สปอนเซอร์อีกเจ้าใหญ่เจ้าหนึ่งของเรานะคะเพสโต้ก้อยฟาร์มค่ะ พี่เดชใจดีจัดเต็มมากพี่เดชบอกครั้งนี้เอาไปเลยตอนแรกเนี่ย เรากะจะให้ แผ่นแถบวัดไซส์อันนี้นะคะสำหรับ10ท่านแรกเท่านั้นที่ร่วมกิจกรรมของเราอันนี้เนื่องจากว่าเล่นกิจกรรมมันกันมา20ท่าน พี่เดชบอกว่าแจกไปหมดเลยให้หมดเลยทุกท่านเลยท่านที่เล่นกิจกรรมด้วยกันมานะคะเราก็จะให้ แถบวัดไซส์อันนี้กลับไป ตอนส่งปลาใส่จะให้ใส่ เข้าไปให้ด้วยทุกกล่องเลยนะคะตอนที่ นำปลากลับมาตอนที่ส่งลูกปลากลับมาประกวดจะได้ใช้อันนี้วัดดูด้วยว่า ปลาเราโตไปขนาดเท่าไหร่แล้วแล้วก็ถ่ายรูปมาดูกันนะคะสปอนเซอร์ อีกรายหนึ่งของเราก็คือ Pesto Garden Cuisine ค่ะ น้องเบนดีดู โชว์ทางนี้หน่อย Pesto Garden Cuisine Pesto Garden Cuisine เนี่ย เป็นร้านอาหาร สไตล์ fusion food นะคะโดยเชฟเดชของเรานะคะซึ่งอาหารแต่ละจานเนี่ยแบบรังสรรค์พิเศษ เตรียมเฉพาะแล้วก็ รสชาติเราเน้นรสชาติกลมกล่อม อาหารของ Pesto Garden Cuisine เนี่ยไม่ได้เน้นความสวยงาม อาหารไม่ได้เน้นอาหารตาดีกว่า พี่เดชเชฟเดชบอกว่าผมไม่เน้นอาหารตา แต่ผมเน้นว่ากินแล้วมันต้องอร่อย สวยด้วย แต่ไม่ใช่เรื่องสำคัญที่สุด สิ่งสำคัญที่สุดคือ กินแล้วมันต้องอร่อย รสชาติมันต้องกลมกล่อมมันต้องพอดีมันต้องได้งั้น มีโอกาสอยากให้ มาชิมกันนะคะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยววันนี้เนี่ย หลังจบจับฉลากแล้วเนี่ย เราจะมีการจับฉลากแจก ตัว Pesto Sauce เนี่ยไปให้ชิมกันด้วยสำหรับท่านผู้ที่โชคดีด้วยนะคะ จะได้เอาไปลองชิมกันว่า อาหารของ Pesto Garden Cuisine เป็นยังไง เริ่มที่รางวัลแรกกันใหม่เลยนี่ รางวัลแรกรางวัลที่ใหญ่ที่สุดก็คือ Grand Champion นะคะ คือสำหรับท่านที่พัฒนาศักยภาพของปลาได้ดีที่สุด พัฒนาศักยภาพของปลาเป็นยังไงก็คือ ทั้งในเรื่องของรูปร่าง โครงสร้าง ความสวยงามของโครงสร้าง สีผิว ความหนาของสีผิว ความมันเงาของสีผิวนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่สมัยก่อนไม่เคยคิดนะว่า breeder เขาดูด้วยนะ เขาดูว่า คุณภาพของสีเนี่ยมันหนาขึ้นยังไง มันเงาขึ้นไหม อันนี้เขาถึงจะให้รางวัลนะคะนั้นคนที่พัฒนาศักยภาพของปลาได้ดีที่สุดในทุกๆด้านเนี่ยก็จะได้รางวัล Grand Champ ไปนะคะ ซึ่งรางวัล Grand Champ เนี่ยเนื่องจากว่านอกจากจะได้ถ้วยรางวัลตัวนี้แล้วเนี่ยเรายังแจก อาหารปลามิกาตะนะคะมิกาตะคัลเลอร์ซึ่งตัวนี้เนี่ย ถุงนี้ 3.4 กิโลเนี่ยมูลค่า 1,100 บาท แจกไปเลย 2 ถุงค่ะ ยังไม่พอ ให้มิกาตะชิโร่อีก 2 ถุง มูลค่าถุงละ 950 บาท เพราะฉะนั้นคนที่ได้รางวัล Grand Champ เนี่ยจะรับรางวัลไปเลยอย่างละ 2 ถุงนะคะ มูลค่าของรางวัล 4,200 บาทค่ะ รางวัลต่อมาก็คือรางวัล Jumbo Champion นะคะ Jumbo Champion จะได้ มิกาตะอาซายาก้าคัลเลอร์1ถุง แล้วก็มิกาตะชิโร่1ถุง มูลค่าของรางวัลทั้งหมดประมาณ 2,100 บาท รางวัลต่อมาก็คือรางวัลตาเตกอย รางวัลตาเตกอยนะคะ รางวัลตาเตกอยเนี่ยจริงๆหลายๆท่านอาจจะไม่ทราบคำว่าตาเตกอยมันคืออะไร คำว่าตาเตกอยในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยคือ ปลาอนาคต อนาคตหมายความว่าเราดูปลาตัวนี้มันอาจยังไม่สวยที่สุด ไม่ได้เป็นปลาที่เหมาะจะได้รางวัลหรือดีที่สุด แต่ปลาตัวนี้มีศักยภาพที่จะเติบโตเป็นปลาที่สวย แล้วก็งดงามในอนาคต ซึ่งจริงที่ญี่ปุ่นเนี่ยปลาตาเตกอยถือเป็นปลาที่แพงมากนะคะ ฉะนั้น ปลาตัวนี้เวลาจะเลี้ยงยาวๆเนี่ยเขาจะเลือกปลาที่มีลักษณะตาเตกอยนั้นเดี๋ยวตอนที่เราเล่นกิจกรรมกันเรามาดูว่าใครจะได้รางวัลนี้ไป แล้วก็เรามาลุ้นกันดูซิว่าในอนาคตปี2ปีข้างหน้า ปลาตัวนี้จะพัฒนาศักยภาพเป็นยังไงบ้าง นอกจากนี้เนี่ยเรายังมีรางวัล ให้อีก2รางวัลคือรางวัล Popular Vote นะคะ อ๋อยังเมื่อกี้ไม่ได้บอกใช่ไหมตาเตกอยได้อะไรบ้างตาเตกอยจะได้ นิกาตะอาเซียก้าคัลเลอร์1ถุงนะคะมูลค่า 1,100 บาท ส่วนอีก2รางวัลก็คือรางวัล Popular Vote ซึ่งในวันงานเนี่ยเราจะจัดงานในการตอนตัดสินเนี่ยเราจัดงานวันเดียวกับ Presto Skill Contest ซึ่งก็จะมีทั้งกรรมการมีทั้งผู้มาร่วมงานหลายท่านเลยนะคะเดี๋ยวเราก็จะมีการให้โหวตกันว่าปลาอีก2ตัวเนี่ย แต่ละท่านเนี่ยจะลงคะแนนให้กับปลาตัวไหน ซึ่งจะให้เป็นได้รางวัล Popular Vote ไป คนที่ได้รางวัล Popular Vote นอกจากได้ถ้วยแล้วเนี่ยยังได้ นิกาตะชิโร่1ถุงไปด้วยนะคะ เป็นรางวัลไป อันนี้ ลุ้นกันสนุกสนุกค่ะ20ตัวกับ5รางวัลไม่ยากเลยเนาะคู่แข่งน้อยมากนะคะแล้วก็ปลาที่นำมาวันนี้ทั้ง28ตัวเนี่ยศักยภาพพอกันหมดเนาะไม่ได้แตกต่างกันเลยเพราะฉะนั้นสามารถแต่ละท่านที่รับไปเนี่ย จัดเต็มได้เลยค่ะนะคะ คราวนี้เรามาต่อกันที่ จับสลากเลยไหมน้องเบนทางไหนดีทางนี้นะ อันนี้เบอร์ อันนี้คือชื่อคน หนึ่งใบ หนึ่งใบอ่ะดูสิว่าท่านแรกที่จับขึ้นมาจะเป็นใครนะคะ อันนี้ได้โชว์ว่าเบอร์19คุณไดมอนด์ค่ะคุณไดมอนด์ได้เบอร์19นี่ค่ะ ปลาของคุณไดมอนด์ สวย สวย อันนี้เบอร์2นะคะ พี่โย่งค่ะแม่วันนี้พี่โย่ง มาแปลกได้คนที่2นะปกติพี่โย่งอาจจะ รับคนสุดท้ายตลอดเลย ปีนี้มาก่อนเลย พี่โย่งได้เบอร์3ค่ะ นี่ปลาพี่โย่งค่ะ สวย ต่อมา พี่เบิ้ลค่ะ พี่เบิ้ลได้ปลาตัวไหนนะ พี่เบิ้ลได้เบอร์20คุณวิทย์ค่ะ คุณวิทย์ได้ปลาเบอร์39ค่ะ ใช่ไหม ว้าวสวยนะ ท่านต่อไปค่ะ คุณหมออ้อมค่ะ คุณหมออ้อมได้ปลาเบอร์17ว้าวดูสิเทียบกับใบเซอร์ สวยมาก ท่านต่อไปใครเอ่ย มาคู่นี้คู่แฝดจริงๆคุณหมออ้อมคุณจูเนียร์อันนี้คุณจูเนียร์นะคะ จูเนียร์ได้เบอร์อะไรเอ่ยคุณจูเนียร์ลูกสาวน่ารักมาก เมื่อวานแบบน่ารักสุดๆอยากจะขอมาเลี้ยง นี่ได้เบอร์42ค่ะ ตัวนี้เป็นโชว่าลายโปร่งนะคะดำตรงหางเนี่ย ดันให้ขึ้นมานะโห สวยเลยอ่ะ คุณไอซ์ค่ะ คุณไอซ์มาร้อนแต่เช้านะคุณไอซ์ได้เบอร์ไหนนะ คุณไอซ์ได้เบอร์8ค่ะ ตอนนี้คลาสสิกโชว่ามาโตปุโรสวยเลยดำผ่าหน้าอีกต่างหาก คุณเอได้ตัวไหนเอ่ย คุณเอได้เบอร์14ค่ะ โชว่า14พี่นะบอกว่าเดี๋ยวบ่ายนี้มารับเลย พี่ธนาได้ปลาตัวไหนนะ พี่ธนาได้เบอร์30ค่ะ ใช่ไหม ว่าตัวนี้ตัวใหญ่นะเนี่ย28 เซนแล้วค่ะ คุณต่อไปคุณชุมพลค่ะ คุณชุมพลจะได้ปลาตัวไหนนะ ได้โชว์ว่าเบอร์1 19 เซนแต่ตัวนี้ที่เลือกมาเพราะว่าเขาสีเขาคมมากนะคะแล้วผิวดีมากเลยอ่ะ คุณตาลค่ะ คุณตาลบ้านใกล้เรือนเคียง เล่นด้วยกันทุกปี เดี๋ยวก็คงมารับปลาวันนี้เลย คุณตาลได้เบอร์48นะคะ ว้าว พี่เกียงไกรค่ะ พี่เกียงไกรได้ปลาตัวไหน พี่เกียงไกรได้เบอร์11ว้าวเข้มเชียว สีดีเลย คุณชัดค่ะ คุณชัดได้ปลาตัวไหนคุณชัดปลาได้ปลาเบอร์32ว้าวผ่าหน้าด้วย คุณบอยค่ะ คุณบอยได้ปลาเบอร์35ค่ะ ดูอย่างเงี้ยพัฒนาขึ้นง่ายค่ะ มีโอกาสลุ้นรางวัลสบายๆ สู้ๆนะคะคุณบอย คุณโยค่ะ คุณโยได้ปลาเบอร์18ดุดัน ดุดัน น้องก๊อฟก้อยค่ะ น้องก๊อฟก้อยได้ปลาเบอร์10อันนี้ของน้องก๊อฟค่ะ คนต่อไป คุณเคนจังค่ะ แล้วคุณเคนเล่น2วัน2ตัวนะเพิ่งออกตัวแรกเนี่ยคุณเคนได้เบอร์52ค่ะดุดัน
โอ้
โอ้โห แล้วฝีมืออย่างคุณเคนเนี่ยนะ กะเอารางวัลเลยเนี่ย คุณก้อย คุณขวัญค่ะคุณก้อย68คุณขวัญได้เบอร์อะไรนะ คุณขวัญได้เบอร์41ค่ะ ถึงจะตัวเล็กแต่เล็กที่ขี้หนูนะคะตัวนี้ สองท่านค่ะ คุณพลสิทธิ์ คุณพลสิทธิ์ แหมวันนี้มี มือคว้ารางวัลหลายคนเลยนะคะเนี่ยคุณพลสิทธิ์ได้เบอร์28ค่ะ โอ้ใหญ่นะ คลาสสิกโชว่าแบบดูๆเลยค่ะตอนสุดท้ายนี่น่าจะเป็นคุณของคุณเคน ใช่ของคุณเคนเหมือนกันเบอร์ที่2เบอร์ที่2คุณเคนได้เบอร์36ค่ะดวงดีจริงๆ นำผ่านได้ตั้งแต่ โอเค อ่ะเรามาตรวจปลาที่เหลือหน่อยว่า ถึงแม้ไม่ได้จับ คุณภาพจัดเต็มค่ะ28ตัวนี้ ใช่ไหม สวยๆทั้งนั้น ก่อนที่จะจบไลฟ์วันนี้นะคะ เราแจกรางวัลผู้โชคดีก่อน นะ เราจะมีแจกรางวัลผู้โชคดี รับเพสโต้ซอสไปนะคะซึ่งเป็น signature dish ของเราเนี่ย ทำอาหารได้หลากหลายเลยนะตัวนี้ ได้ทั้งสปาเกตตี้เพสโต้ได้ทั้ง อาหารทำเป็นคานาเฟ่ จะทำเป็นกับข้าวก็ได้นะคะตัวนี้ ทำอาหารได้หลายอย่างเลยเลี้ยงรับรองแขกรับรองไม่มีอาย3รางวัลค่ะ แล้วเราก็จะจับรางวัล ไทโฮคุอีก3รางวัลนะคะสำหรับท่านที่โชคดีที่ได้กิจกรรมด้วยกันวันนี้ อันนี้นะ20ท่านอยู่ในนี้หมดแล้ว เพราะฉะนั้น6รางวัลนะ3รางวัลแรกเป็นรางวัลคันโชก่อนนะคะ1 2 3นะ ผู้ที่ได้รางวัลคันโชคนแรกนะคะคุณเอเจฟัสนะคะ พี่ธนะค่ะ แล้วก็คุณพลสิทธิ์ นะคะ3ท่านนี้ได้รางวัลคันโชนะคะ Lucky Draw อีก3ท่านที่จะได้ อาหารอร่อยๆของเมื่อกี้อาหารปลาไปแล้วอันนี้เราแจกอาหารคน แล้วเดี๋ยวจะมีแถมวิธีทำมาให้ด้วยนะ มา1 2 3นะคะ ใครเอ่ย โอ้ คุณเคนจังได้ซอส1อันนะคะ คุณโยค่ะยินดีด้วยค่ะ อีกคนนึงใครเอ่ย คุณจูเนียร์ค่ะ3ท่านนี้จะได้รางวัลซอสเพสโต้ไปนะคะพร้อมวิธีทำที่ทำอร่อยๆได้อย่างง่ายดายเลย วันนี้ กิจกรรมจับฉลากของ d ก้อย Skill Development ครั้งที่ 5 ก็เสร็จสมบูรณ์อย่างเรียบร้อยดีนะคะ ขอบคุณ ทุกท่านมากนะคะที่ร่วมเล่นกิจกรรมด้วยกันหรือว่าท่านไม่สะดวกเล่นก็มาช่วยเชียร์กันไม่เป็นไรค่ะเราสนุกด้วยกันเนาะถึงไม่ได้เล่นปลาของตัวเองก็ลุ้นปลาเพื่อนได้เลย สนุกสนานร่วมกันค่ะแล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกคนที่ช่วยให้ไลฟ์วันนี้สำเร็จเสร็จสิ้นได้ด้วยดีสมบูรณ์ด้วยดีนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่เดชเพสโต้ก้อยด้วยนะคะที่เป็นสปอนเซอร์ที่ช่วยผลักดันให้งานนี้ลุล่วงไปได้ด้วยดีแล้วก็เป็นคนผลักดันว่าของรางวัลมันต้องเยอะแนนมันต้องจัดเต็มมันต้องให้ดีเลยนะคะทุกคนจะได้สนุกร่วมกันค่ะแล้วเราจะคอยอัปเดต กิจกรรมไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะถึงวันที่ส่งรูปถ่ายมาเปรียบเทียบกัน โอเคค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะทุกท่าน